นี่หนูนา เธอดูแลพี่ม่อนยังไงปล่อยให้พี่ม่อนป่วยแบบเนี้ย
นี่ เอะอะเข้ามาก็จะด่าฉันอย่างเดียวเลยใช่ไหม ฉันเพิ่งมาถึงเหมือนกัน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรพี่ม่อนเขาเลย
แกจะไม่รู้ได้ไงวะ ฮะแกเป็นคนที่อยู่ดูแลพี่ม่อนใกล้ชิดที่สุดนะ
โอ้ยนี่ พวกแกสองคนที่เจอหน้ากันทีไรเนี่ยกัดกันเป็นหมาตลอดเลยนะ หนูนะแล้วสรุปเนี่ยพี่ม่อนเป็นอะไร
แม่บ้านโทรมาบอกว่าพี่ม่อนอาการกำเริบอะพี่ ฉันก็เลยรีบมาโรงพยาบาลเลย ถ้าเกิดว่าพี่ม่อนมาโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ย คงอาจจะ
เออหนูนาแล้ว พี่ม่อนเขาได้ เขียนอะไรไว้ไหมแบบเช่นพินัยกรรมหรือ เขาเรียกคำสั่งเสียก่อนตายอ่ะ
เออ
ได้เขียนไหม
เขาได้เขียนโน้ตอะไรไว้เปล่า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ แต่ฉันได้โทรไปถามค่าใช้จ่ายทางโรงพยาบาลแล้วนะ เขาบอกว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมด500,000 บาทอะ ตอนนี้ ฉันมีเงินเหลืออยู่แค่100,000พวกพี่สองคนช่วยค่าใช้จ่ายที่เหลือได้ไหมอะ
โอ้ เงินขาดตั้งเยอะขนาดนั้นเนี่ยฉันจะไปเอาจากไหนมาให้แกวะฮะหนูนา แกก็รู้นี่ว่าเงินที่ฉันหาได้มาเนี่ยเมียฉันเป็นคนเก็บหมดอะถ้าจะเอาตอนนี้เนี่ยไม่มีให้หรอกเว้ย
พอมีปัญหาก็ไม่เคยคิดจะช่วยกันเลย นี่ พวกพี่สองคนเคยคิดที่จะช่วยครอบครัวกันบ้างไหมคะ เราเป็นพี่น้องกันนะพี่ มีปัญหาแทนที่จะช่วยเหลือกัน ที่ผ่านมาพวกพี่มีปัญหาอะไร พี่ม่อนก็คอยช่วยเหลือพวกพี่มาตลอด แต่ตอนนี้ พวกพี่กลับไม่ช่วยอะไรพี่ม่อนเนี่ยนะ พี่ไทย งานที่พี่ทำอยู่ตอนนี้อ่ะ เงินเดือนก็สูงอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ เงินสักแสนสองแสนเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
นี่หนูนะ ถึงเงินเดือนฉันจะเยอะหรือตำแหน่งฉันจะสูงแค่ไหนเนี่ย เธอก็รู้นี่ ว่าฉันอยู่ในสังคมไฮโซ แต่ละเดือนแต่ละวันที่ฉันต้องใช้เนี่ย มันเยอะ ฉันไม่มีให้หรอกนะ
นี่ พวกเราทุกคนเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันนะ พวกพี่อยากเห็นพี่ม่อนตายไปต่อหน้าต่อตาเลยหรือไง
เฮ้ยไอ้หนูนาฉันกับพี่ไทยเนี่ยไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยนะเว้ยอย่ามากล่าวหากันมั่วๆดิ
ฉันไม่ได้กล่าวหานะพี่ ฉันพูดความจริง
ถึงยังไงก็เถอะ แต่เธอไม่มีสิทธิ์มาพูดกับพวกฉันสองคนแบบนี้ เธอเป็นน้อง ไม่ใช่แม่ไม่ต้องมาสั่งสอนพวกฉัน
เออ ช่างมันเถอะ นี่หนูนา ฉันไม่รู้หรอกนะว่าก่อนหน้านี้เธอได้คุยอะไรไว้กับพี่ม่อนหรือเปล่า แต่ถ้าพี่ม่อนตายจริงๆสมบัติทั้งหมดแกต้องหารกันด้วยพ่อมันก็เป็นสมบัติของพวกฉันเหมือนกัน แกอย่าคิดจะฮุบสมบัติไว้คนเดียว
นี่ ในสมองพี่นี่คิดแต่เรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ขนาดพี่ม่อนยังไม่ตายนะคิดแต่เรื่องสมบัติเนี่ย ถ้าพวกพี่สองคนไม่คิดจะช่วยอะไรพี่ม่อนแล้วก็ กลับไปซะ ฉันจัดการเอง
เออ แกจัดการยังไงเนี่ยก็เรื่องของแกแล้วกันนะ แต่ถ้าวันไหนที่พี่ม่อนตายขึ้นมาจริงๆหุ้นบริษัทที่แกถืออยู่เนี่ย ต้องแบ่งพวกฉันสองคนด้วยเพราะมันเป็นสมบัติของพวกเราสามคน
คำก็สมบัติสองคำก็สมบัติฉันไม่ได้ต้องการสมบัติอะไรหรอกนะ สิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดตอนนี้ คือขอให้พี่ม่อนหายป่วยแล้วกลับไปอยู่กับเรานานๆกลับไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไง
หายดี สภาพอย่างเงี้ยจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ ใครวะ
ท่านประธานคะ
เข้ามามีธุระสำคัญอะไรหรือเปล่า
พอดีว่าฉันมีเอกสารสำคัญมาให้ท่านประธานเซ็นนะคะ
ใช่เวลาหรือเปล่า นี่ไม่เห็นเหรอว่าพี่ชายฉันเนี่ยนอนป่วยอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรกันนะพี่
พี่ม่อน พี่ม่อน
พี่เป็นคนให้ลูกปลาเอาเอกสารเข้ามาเอง
ท่านประธานคะ ตอนนี้คุณฟู่ตกลงเซ็นสัญญาหุ้นส่วน200 ล้านแล้วนะคะ
ยังไงผมฝากคุณจัดการต่อด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
พี่ม่อน นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยพี่นี่พี่ไม่ได้เป็นอะไรเหรอ ผมคิดว่าพี่จะ
ทำไม แกคงคิดว่าฉันจะตายแล้วสินะ ดูหน้าพวกแกสองคน ดูผิดหวังนะ เสียใจด้วยนะ ที่ฉันไม่เป็นอะไร
นี่พี่เล่นตลกอะไรเนี่ยพวกผมสองคนไม่ตลกด้วยนะ
พี่ก็ไม่ได้ตลก ที่พี่ทำแบบนี้ เพราะพี่จะหาผู้บริหารคนใหม่
นั่นไง ผมว่าแล้วผมต้องเดาไม่ผิดว่าพี่เนี่ยต้องแกล้งป่วยเพื่อพิสูจน์ว่า ผมมันรู้อยู่แล้ว พี่ชายของผมเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวย จะล้มป่วยง่ายๆแบบนี้มันไม่ใช่พี่ชายผมหรอก แล้วถ้าให้ผมเดาเนี่ยนะครับ พี่ชายของผมเนี่ยก็ต้องมอบหน้าที่ประธานบริษัทคนใหม่ให้กับคนที่ perfect อย่างผมอยู่แล้ว
นี่แมนน้องรัก กูว่าเนี่ย น่าจะเข้าใจอะไรผิดนะเว้ย เพราะคนที่จะเป็นประธานบริษัทคนต่อไปเนี่ย ต้องเป็นกู พ่อและกูเนี่ย จบจากเมืองนอกเมืองนา แถมสังคมที่กูมีเนี่ย ก็ดีกว่ามึงเยอะ ใช่ไหมพี่
กล้าพูดเนาะ ว่าตัวเองดีอย่างนั้นตัวเองดีอย่างนี้นี่ฉันจะบอกอะไรพี่ให้นะพี่เนี่ยบริหารอะไรไม่เป็นสักอย่าง ถ้าพี่ม่อนยอมให้พี่เข้ามาบริหารบริษัทนะ ไม่เกิน3 วันบริษัทเราได้เจ๊งไม่เป็นท่าแน่
แมนมึงว่ากูวะ
หยุดได้ละ หยุดเถียงกันสักที น่ารำคาญ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกแกสองคน ไม่มีสิทธิ์ในบริษัทนี้อีก
อะไรนะ
ฉันไล่พวกแกสองคนออก แล้วไปหางานใหม่ทำซะ
ไม่ได้นะพี่
หนูนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หนูนาคือผู้บริหารคนใหม่
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
หลังจากวันนี้เป็นต้นไป หนูนา มีสิทธิ์ในบริษัทนี้ทุกอย่าง
พี่มอนคะ พี่ก็สุขภาพยังแข็งแรงอยู่ ทำไม พี่ไม่บริหารต่อล่ะคะ
พี่ได้ทำตามสัญญาที่ให้กับพ่อไว้แล้ว แล้ววันนี้ ทุกคนก็ได้พิสูจน์ให้พี่เห็นแล้วว่า ใครที่สมควรดูแลบริษัทต่อ
แล้วพี่จะไปทำอะไรต่อล่ะคะ
พี่ก็จะไปเปิดรีสอร์ทเล็กๆอยู่กับป่าภูเขาธรรมชาติสวยๆงามๆอย่างที่พี่เคยฝันไว้ไง
นี่พี่ ผมกับเป็นแมนเนี่ยก็เป็นน้องพี่เหมือนกันนะไม่เท่าเทียมกันเลยวะ
ใช่พี่ฉันน่ะว่าพี่เนี่ย รักน้องเท่ากัน
ใช่ ทางสายเลือดน่ะพวกเราคือพี่น้องกัน แต่สันดานของพวกมึงสองคนอ่ะมันชั่วเกินไป ถ้าพี่ให้คนชั่วๆอย่างพวกแกสองคนมาบริหารบริษัทเนี่ย มีแต่เจ๊ง ออกไปได้ละ
พี่ม่อน
ไม่ต้องแต่ ออกไป